สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เขามาหับส้มซ่องบ่าวดาวบ้านนาทักทายสบายดียามแลงๆพี่น้อง ยามค่ำบ่แม่นยามแลงนั่นแหละ ตอนใกล้สิมืด มื้อนี้บ่าวดาวเพิ่นมาไถหุด นาแคมเถียงนาหน่อย แคมตะกะ เฮียน แก่เสือใส่เลยเพิ่นว่าฮ้อน เอาไว้ใส่เสือแห้งสำอาเพื่อ คิดว่าฝนสิตกเพราะว่าบ่ตกเนาะ ไถหุดนา มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าลุยแล้วพี่น้องเอ้ยลุย ลุยโลกาแล้ว <laughs> แวบไว้แวบไว้ แวบไว้อย่าไว้เออโอ้ยจอย
สบายดีแรกๆเด้อพี่น้อง ไอ้รถกี่โมงเนี่ยจงไลฟ์พี่ดอกอ้วนอ้วน
เออ
รถกี่โมงมาเนี่ย
ไทยรุ่นขี้โพก่อนเนาะ
อ๋อ
<laughs> เมียบ่ให้ขี่ไม้ซ้ำรถไถนักว่าซั่น <laughs> อย่ารถไถนัก ลิดมาพี่ลิด หญ้าหลายหลายเอางัวมากินก็บ่ค่อยอยากกินซ้ำดูสะออนหญ้าเนาะพี่น้อง สะออนหญ้าโอ้ย บ่มีไก่แล้วอ่ะ โจนสิมืด ห้องซื่อ ถามเล่าเฮ้ย
สองให้ร่างใช้มันที่สองข้างหนึ่งค่ะ ฮะ สองให้มันสองข้างหนึ่งค่ะ
เอาแบรนด์ เอา
ลองใช้
<laughs> เป็นไรเนยเจหลีไทยตลอดอยู่บ่ เป็นตลอดอยู่บ่โหยฮักอาบน้ำซาพ้นแล้ว <laughs> อันบ่ไปตาบ่เราอ่ะ
แล้วอ่ะ
สบายดีป่ะลุงแน่
ซึ่งเราสบายดีป่าลุงซึ่งไว้ซึ่งไว้
อ๋อ
แล้วก็คิดแล้วอะไร
โดย ปุ่นจะปุ๋ยก็ย่างหวนอยู่ ไทยแต่เว้นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยมันแดดมันร้อน ไทยรอบค่ำรอบแลง
ค่ะมาครับค่ะ
ไอ้บอกว่าโอ้อะไรมีน้อยๆมีแต่คน น้อง
<laughs>
โอ้ยเลยเลย
โหโหโหอะไร
โหแฮงกะเร่ง ไหวบ่เนย น้องเนยกำลังงงเลยตอนนี้ ช้าแล้วผมน่ะ
ช้าเลย
ช้าแล้วมื้อแลงสิไปไสบอกปะลุงดู
ไปยังกินได้
มื้อแลงสิไปเยืองแมงจีนาย ได้แล้วโคมน่ะ ได้เบิดแล้ว มื้ออื่นพร้อมบ่
ห้อง
มัดละ3 บาทได้ โอเคว่าซั่น <laughs>
ถ้ากับห้อง
น้องดีเด้
ห้องคือกันจ้ะ
พร้อมบ่
ห้อง
โอเคพี่น้องมาเบิ่งคนพร้อมเด้อมื้ออื่นสิได้จักมัด เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไปรับได้ประมาณ
ปลาอยู่ขนาดเลยเด้อค่ะ น้องเนยกับน้องหลีดพร้อมแล้วปลาลุงเอ้ยพร้อมสิลุย
พร้อมแล้วนั่นจ้าน่ะชั้นที่สามเลยจ้ะ
พร้อมสิลุยโลกกาแล้วเอ้าสิได้จักมัดเด้มื้ออื่นไถเข่าเซยนะค่ะ สงสัยเพิ่นสิดำเอาปีนี้
โอ้โห
<laughs> ไถน้องหน่อยเพิ่น โอ้ย มันก็ตายเท่านั้นแล้วรถไถน่ะ มันกี่หินโพด บ่เข้า <laughs>
โอ้
หินโพดนะ ได้แต่บอลซ้ำนี่นะ
ไปถ่ายบ้าน
บ่ต้องไถหลายเฮ้ยดาวไถซ้ำหนึ่ง มันค่ำแล้ว ขึ้นเมื่อเที่ยงรถ โอ้ยเอาเบิ่งคนหาวเด้อปลาลูกเอ้ย พาปลาลุงไปเบิ่งแน่สิโลกให้ได้ก่อนแม่เฒ่าบอกนะโลกให้ได้ก่อน
หาน้อง
สิหูจักเกี่ยวบ่
ไปหาเอากะเขาก่อนเด้อ
จ้าเอาไป ไทยเนยให้ได้ลูกอันนี้วานน้ำล้างได้นี่เคี้ยวอึ่งขึ้นแล้วมึงเนี่ยผู้ ปาดกาหน่อยเฮาอันนี้พี่น้องเอ้ย จักสิซ้ำใดเนี่ยเหยียบกา เนยเอ้ยแม่น้ำอยากไปโลกอาจจะดอนกลางนะกับพ่อแหละพี่น้ำว่า มันงามดีใช้ให้ได้สิโลกนะ คือสิพ่อไอ้เนาะเอาว่าคือสิบ่หยาปานใดหั้นนะ บ่มื้ออื่นมันจังโลกมื้อนี้บ่ได้บ่ทันได้แหกมื้อนี้นะ ป้าดโถพี่น้องเอ้ยบาดมันขึ้น
เฮ้ยหาขี่รถทางนี้ก่อนมื่ออื่นนะ
ผู้แม่นถามว่าโลกแจ๊ๆผู้มา
บ่
ป้าดกีบขนาดเนาะแถวบอลมันห่างอะนะ ว้าโถ
ก่อนตะกี้นะฮะมันดูดีงาม
คันลกง่ายน้องดีน้องเนยสิได้หลายมัดอยู่แต่ว่าคันมันลกยากนี่ก็สิได้บ่หลาย
ได้อยู่หมดละ10 มัดกับมาจักแหละ
มื้ออื่นนี่พร้อมเลยเด้อพี่น้องฝากรับชมคลิปในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ
โอ้ย
นั่นเหยียบเกือบกันบ่ เนี่ยผูมันดูดน้ำมัน น้ำขึ้นมาเลี้ยงใบมาเลยเห็นบ่ คันยามมื้อแรงมาเลย
เอาแม่มันคือเหลืองไผ่จะบอก
แม่น
โอ้ย
อยากมือเลยเฮ้ยเนาะพอได้อันผ้าไทย
นี่จ้าป้าลุงเขียวงามดีลูกมีแต่ต้นสูงมาจักบังกัน
ป้า เถอะ
นั่นมีแต่ต้นงามๆเลยป้าลุง
นี่ตัวงามๆเลยเนาะ
อื่นก็ไม่รู้
เออเนี่ยว่าภูมิใจขนาดเลยที่ว่า
เราต้องไป
งามเติบ
ผู้ดีน้ำด้วย ตา
พูดแบบนี้
ตา
พาปลาลุงไปเบิ่งทางผู้สิลกกระแจผู้แล้วมาแห้งก็สูงเลย
อ๋อจะหมูสูงปะลุง ทักแงกทักแงกทักแงก
งัวบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเผาอย่างดีเลย
แงกทัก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 แงก
เออไปถือเซ็นอันนั้นอีกแล้ว
ปอดนี่
มืออื่นพร้อมหรือยัง
พามแล้วพามแล้ว
<laughs> โอ้ย
มีน้ำบ่เนาะเขาบ่มีน้ำจะได้จูบน้ำใส่อยู่
บ่มีได้ดาว
ถ้ามันเตะออกง่ายก็ใกล้ลบกดกว่าเตะออกจากเจ้า
เออมาแซ่น้องหน่อยเนาะบัดนี้
พ่อ มือล่องล็อกมังกรมาแต้ง่ายหรือบ่ง่ายจังจูบน้ำเถอะบ่
ที่จริงนะมันมักสูงๆได้พี่น้องมึงดูบ่อนี่นะที่แห้งแล้วก็สูงบ่อนี่นะดาว
ว่าน่ะพุดได้น่ะ
นั่นนะ ตั้งแต่อัน
ตาเทิงนี่ก็ถือว่า
มันดูดกินน้ำไหมเนาะ
เรื่องความคาดหมายอยู่มันงามนี่เอาสูงๆนี่ลงบ่งาม
สิเอาข่าวจะได้ลง
มือนรกตากลางตาน้ำสาวนะ แต่ว่าด้ามใหญ่ๆนะสอง
มื้ออื่นนี่เนยตื่นแต่เช้าเฮามาลุยมัดละ3 บาทเนย
นั่น กวาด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 
โอ้ยสงสัยจะได้กินขนมอยู่ดอกมื้ออื่นนี่นะ
มือนี้
จักแล้ว
ทอง
เบิดสองคนปลาลุงว่าสิจ้างกระปูพี่น้อง กระปูหน้าเพิ่นอัน
ไป
เด้
ปูนา แต่ปูนาแต่ปูนา
ให้ลุ่มนี่ก็งามอยู่แต่ว่าก็บ่งามบ่งามต้องให้เทิง
งามบ่สูงงามของใหญ่ๆหาข้าวลกตานี่เบิด
พูนอีปุ้ยนะเบิ่งได้พูนพี่น้องทวมอีปุ้ยแล้วพูน้
โอ ยปุ้ยเอ้ยปุ้ย ตีเครื่องไปหวานกลางถ่วมปุ้ย
เออ
บ่เห็นเลยแหละ ปุ้ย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 
ป้าเถอะ เริ่มลกแต่หนีแล้วเนาะไปอยากถอนเบิ่งได้เนาะมันหยาบหรือมันพลอยเนยว้าเถอะพี่น้อง
มาทอนหนึ่งค่ะ
เคี้ยวอึ่งเลยมึงนะผู้ เปิดเข้าไปทางในอู้คือสิลกง่าย มืออื่นพี่น้องมืออื่น <laughs> ตื่นเต้นเด้ แจ็คตัวเองสิได้ทำใด
อุ้ย
มื้ออื่นเตรียมเฮา
แม่งซังอะเนี่ย แม่งเหลือม
ฝากป้าลุงรับชมในเด้อเป็นกำลังใจในเด้อ
แดงแดงแดง
มาลุ้นนำกันว่าน้องเนยสิได้จักมัดมื้ออื่นนี่
เฮาน่ะ ได้อยู่ประมาณ50จุดของนี่
อุ้ยแมงอันไหม้ได้ดาว
เนี่ยสีฟ้าๆอันเด้อพ่อ
มันมากินใบกาเลย
เชอะเชอะ
บ่ได้เอาอันนั้น มื้อนี้ก็ว่าสิซีดแต่ว่า นะมันถี่ได้แถวนี้นะถี่จนแบบว่า เออพ่ออยู่ดอกหน้าเฮานี่
เด่นงัวกิน แม่แม่มันจีบเลย
ไปไปย่างย่าง
ให้บักกะทุนโลยามแรงป้าทางนี้ก็งาม
ใครมาเบิ่งเขาก็สะออนเนี่ย ใครมาแวะเบิ่งเขาก็สะออนมันงามมันกะ
เขาก็ห้องงามเนาะกะปีนี้แล้วเนาะเท่าเนาะ
<laughs>
เอาบ่เนอะบ่งามบ่ได้พร้อมอย่างดีอยู่
บ่พี่กายดิที่ปุ้ย
พี่กายมันบริสูงเนาะนี่ได้มันต่ำๆ
บ่และที่กับที่โพดที่โพบานี่
แต่สะออนเพราะ
หลายคนอีกลกโอ้บ่แม่นหลายคนอีกหวาน ปีนี้บ่ให้ชุมเพิ่นหวานเด้พี่น้อง
เด้อเนยเด้อ
เปื้อนเด้ออาบน้ำใหม่เด้อ
เฮ็ดเยอะๆแยะๆว่า
เออ
เดี๋ยวสิถือแขแตะแตะแล้วแหละ
<laughs> ก็เรียกว่าโป๊ะโป๊ะ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย พูนเอื้อยไปเซลฟี่
เนี่ยมาดู
ได้ดอกอันนี้ได้ดาว นี่ยามมื้อแลงมากะบาน
ดอกบานดอกบานยำค่ำเหรอ
ดอกบานค่ำ
โอ้ย
เด้
หมดเลย
ดอกงามๆเลย
เอาอะ หาเอง
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อป้าลุงเด้อที่เขามาหับส้ม
ขอได้
กาน้อยเฮาก็เคี้ยวงามเห็นว่าดาวให้เทิงนะงามอีหลี เสียคันมันไก่บ่กินก็เป็นนั่นนะโอ้ยกำลังสิเซลฟี่ทางนี้น้องเป็นผู้ถ่ายรูปให้ พอดาวเป็นผู้ภาพยนตร์
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โซ่อันซิกแพคข้างหลัง
เลย
<laughs> ได้ใช้ถ่ายเอื้อยนะ <laughs> ถ่ายเอื้อยมึงดูความสลาดแต่ว่าไปถ่ายให้เจ้าของ
เออ
ถ่ายเอื้อยแน่จะคู่
เอาถ่ายให้ในหุกงามๆเด้อ
ก็บ่เปลี่ยนกล้องให้น้องเฮ้ยอันนี้มันไปกล้องหน้า
เด้จะเปลี่ยนแหละ
เออ เปลี่ยนให้แล้วเอ้า
เสียงดีๆเด้อ
หยุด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 
แอบงาม
เฮ้ยนี่
เฮ็ดอะไรเลย
เด้อไปผ่าหมกหนามาเต็ม
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อมาแม่น้ำไทยให้มาบ๊ายบายไปลุง
ยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย